มั่นใจในประสิทธิภาพผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือจากกิฟฟอรีนสะอาดปลอดภยัยกลิน่นหอมถนอมมือแม้ใช้บ่อย 1. มีเลขสดแจ้งที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับออยอย่างถูกต้อง 2. องมีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์สูงถึง75%ซึ่งมีงานวิจัยระบุว่าเป็นปริมาณที่เหมาะสมในการฆ่าเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพหากมีปริมาณแอลกอฮอล์ที่70%พอดีตามที่กฎหมายกำหนด หากเปิดใช้แล้วอาจส่งผลให้ปริมาณแอลกอฮอล์ลดต่ำลงกว่า70%อาจทำให้ประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อลดลงหากมีสัสดส่วนของแอลกอฮอล์สูงมากเกินไปเช่น80%จะทำให้แอลกอฮอล์ระเหยเร็วเกินไปมีเวลาในการสัมผัสเชื้อน้อยกว่ากำหนดไม่เพียงพอในการฆ่าเชื้อโรคและยังทำให้มือแห้งแตกเป็นแผลเสี่ยงต่อการติดเชื้อทางบาดแผลได้ นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ของคิฟฟารีนยังออกแบบมาเป็นพิเศษให้มีเนื้อเจลที่ค่อนข้างเหลวกว่าสินค้าในท้องตลาดช่วยให้แอลกอฮอล์มีระยะเวลาในการสัมผัสเชือ้อก่อนที่จะระเหยได้นานถึง30วินาทีช่วยให้การฆ่าเชื้อได้อย่างเต็มประสิทธิภาพซึ่งหากแอลกอฮอล์ระเหยเร็วกว่านี้จะมีระยะเวลาการสัมผัสเชื้อลดลงอาจทําทให้ประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อลดลงได้3เลือกเอทิลแอลกอฮอล์ระดับฟูตเกรด ซึ่งมีคุณภาพสูงปลอดภยัยและไม่ระคายเคืองตามปกติแล้วแอลกอฮอล์สำหรับฆ่าเชื้อทางการแพทย์มักใช้เอทิลแอลกอฮอล์และไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์เพราะเป็นชนิดที่ปลอดภยัยแต่ในช่วงนี้มีกระแสข่าวว่ามีการนำเมทิลแอลกอฮอล์ซึ่งปกติใช้ในอุตสาหกรรมเคมี และมีราคาถูกกว่ามาใช้แทนซึ่งมีความเป็นพิษสูงถ้าโดนผิวหนังจะซึมเข้าสู่ร่างกายทําให้ตับทํางานหนักหากรับประทานเข้าไปจะทําให้ตาบอดและอาจถึงเสียชีวิตได้ดังนั้นวันนี้เรามีคลิปการตรวจสอบชนิดของแอลกอฮอล์กันได้ง่ายๆอ้างอิงจากวิธีการของภาควิชาเคมีคณะวิทยศาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาทดสอบให้ดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกเตรียมสารละลายด่างทับทิมในน้ำส้มสายชูโดยละลายด่างทับทิม1เกร็ดในน้ำส้มสายชู1ช้อนชาหรือประมาณ3มิลลิลิตรขั้นตอนที่2ผสมแอลกอฮอล์ที่ต้องการทดสอบ3ส่วนกับสารละลายด่างทับทิมในน้ำส้มสายชูที่เตรียมไว้2ส่วนคนให้เข้ากันแล้วจับเวลาเพื่อดูการเปลี่ยนสี ถ้าสีจางลงภายใน5นาทีก็จะเป็นเอทิลแอลกอฮอล์ซึ่งสามารถใช้ได้อย่างปลอดภยัยหากเป็นเมทิลแอลกอฮอล์สีจะไม่จางแม้ทิ้งไว้นานกว่า15นาทีไปแล้วซึ่งการทดสอบนี้เราจะสังเกตการเปลี่ยนสีของแอลกอฮอล์เปรียบเทียบกับการเปลี่ยนสีของน้ำเปล่าจากผลการทดสอบจะสังเกตเห็นว่าผลิตภัณฑ์ากิฟฟอรีนทั้ง3ารายการที่ใช้เอทิลแอลกอฮอล์มีการเปลี่ยนสีของสารละลายด่างทับทิมในน้ำส้มสายชูภายใน1นาทีทุกรายการ ในขณะที่ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของเมทิลแอลกอฮอล์ไม่มีการเปลี่ยนสีแม้ทิ้งไว้นานกว่า15นาทีจึงมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์จากกิฟฟรีนทั้ง3รายการไม่มีส่วนผสมของเมทิลแอลกอฮอล์ที่เป็นอันตรายนั่นเอง